เป็นไรหรือเปล่าคุณ
ไม่เป็นไรครับ
โอ๊ยขอโทษนะ โอ๊ยขอโทษนะคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
ผมไม่เป็นไรครับ ผมเดินไม่ระวังเองอ่ะ ผมชื่อเจนะครับคุณ
มะม่วงค่ะ ขอมะม่วงคืนค่ะอุตส่าห์ปีนเก็บต้องสูงเลย
อ๋อ นึกว่าใช่มะม่วง
ชื่อมุกค่ะ
ชื่อมุกเหรอครับ
ค่ะ
ชื่อน่ารักดีนะครับ จะว่าไปแล้ว คุณก็ดูสวยมีเสน่ห์ดีนะครับ คือว่าผมมาธุระแถวนี้นะครับมาจากในเมือง นี่นามบัตร